นอยดูเล่นๆขำๆเพื่อความบันเทิงครับผมครับขอคนละ1ไลค์ครับเมื่อวาน โคตรเด้ง0 3 7 2 3เข้า23นะฮะ0 3 1 0 3 1 9 2เข้า ครับผมอันนี้คือของเมื่อวานนะครับ เรามาดูของวันนี้กันครับผม ล่า7นะครับวันนี้ ตามอันนี้คือชุดวินนะครับ ตามสูตรแล้วก็ต้อง เอาตัวเด่นมารวมพวกนี้นะครับ นะครับ ขอคนละ1ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจนะครับผมครับ ถ้าจะวินก็2 3 2 4 2 5 2 6 2 7 3 4 3 5 3 6 3 7 4 5 4 6 4 7 5 6 5 7 6 7อันนี้คือชุดเต็มนะครับ แต่ชุดเน้นก็คือนี่แหละครับ ที่มี7 7 2 7 3 7 4 7 5 7 6ตามสูตรนะครับ ขอคนละ1ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจครับผมครับ คลิป ถัดไปจะเป็น สรุปบนล่างรัฐบาลครับผมดูเล่นๆขำๆเพื่อความบันเทิงครับผมครับขอบคุณหลายๆครับ ขอคนละ1ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจครับผม ขอบคุณครับ